สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเจาะลึกเรื่องเออแนวคิดที่สำคัญมาก ๆ ในยุคนี้เลยนะครับ Cloud Native
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ Cloud Native นี่ก็เป็นแนวทางที่เอ่อเหมือนออกแบบมาเพื่อดึงความสามารถของ Cloud Computing ออกมาใช้ให้ได้มากที่สุดเลยค่ะ
ครับผม
เป้าหมายหลักๆ ก็คือสร้างแอปที่ทันสมัยขึ้น ยืดหยุ่นเอ่อขยายตัวได้ง่าย จัดการก็ง่าย สังเกตการได้ตลอดไม่ว่าจะอยู่บนคลาวด์แบบไหนนะคะ Public Private และว่า Hybrid ก็ตาม
อ๋อ ครับ
ที่สำคัญมาก ๆ คือมันช่วยลดภาระเรื่องดูแล Infrastructure ไปได้เยอะเลยค่ะ
ครับ ซึ่งการคุยกันวันนี้เนี่ยเราก็มีข้อมูลอ้างอิงจากหลายที่เลยนะครับ ทั้งจาก เอ ดับเบิลยู เอส เอง บทความใน Wikipedia แล้วก็ที่สำคัญมาก ๆ คือ ผลสำรวจล่าสุดปี สองพันยี่สิบสี่ จาก ซี เอ็น ซี เอฟ หรือ Cloud Native Computing Foundation
ใช่ค่ะ เพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจนแล้วก็ทันสมัยที่สุด
งั้นเรามาเริ่มกันที่เอ่อแก่นหลักมันก่อนเลยดีไหมครับ การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ
ได้เลยค่ะ คือปกติแล้วเนี่ย Cloud Native มักจะมากับการปรับเปลี่ยนจากแอปแบบเดิมๆ ที่มันเป็นก้อนใหญ่ๆ ก้อนเดียวที่เรียกว่า Monolith นะคะ
ครับ Monolith
ใช่ค่ะ มาเป็นการซอยย่อยๆ เป็นบริการเล็กๆ เยอะๆ ที่ทำงานแยกกันได้ ที่เราเรียกว่า Microservices
อ๋อ การซอยย่อยแบบนี้มันส่งผลยังไงบ้างครับกับการทำงาน
ผลกระทบหลักๆ เลยนะคะ คือเรื่องความเร็ว ความคล่องตัว
ความเร็ว
ค่ะ แต่ละทีมก็จะดูแลพัฒนาทดสอบแล้วก็ปล่อย service ของตัวเองได้เลย ไม่ต้องรอคนอื่นหรือรอทั้งระบบ
อืม ทำให้มันเร็วขึ้น
ใช่ค่ะ เร็วขึ้นเยอะ แล้วก็มีเทคโนโลยีที่เป็นหัวใจสำคัญด้วย อย่างแรกเลยคือ Containers ค่ะ
คอนเทนเนอร์
ค่ะ เหมือนกล่องวิเศษเลย แบบว่าแพ็คโค้ดแพ็คทุกอย่างที่แอปต้องใช้รวมไว้ในกล่องเดียว
ครับผม
ทำให้เอาไปรันที่ไหนก็ได้ เหมือนกันเป๊ะ แล้วก็ใช้ทรัพยากรน้อยลงด้วยค่ะ
อ๋อ เหมือนแพ็คของใส่กล่องมาตรฐาน ยกไปวางไหนก็ได้ ทำงานได้เลย เข้าใจง่ายดีครับ แล้วมีตัวอื่นอีกไหมครับที่เป็นแกนหลัก
มีค่ะ ตัวที่ขาดไม่ได้เลยตอนนี้คือ Kubernetes ค่ะ
Kubernetes
ใช่ค่ะ เป็นเครื่องมือยอดฮิตเลยสำหรับจัดการคอนเทนเนอร์จำนวนเยอะๆ แบบอัตโนมัติ หรือที่เรียกว่า orchestration นะคะ
ครับผม
นอกจากคอนเทนเนอร์กับ Kubernetes แล้วนะคะ ก็ยังมีแนวคิดอื่นๆ มาช่วยเสริมด้วย อย่างเช่นเอ่อพวก immutable infrastructure หรือโครงสร้างพื้นฐานที่ไม่เปลี่ยนรูปเพื่อให้มันเหมือนเดิมตลอด
อือฮึ
หรือพวก declarative เอ พี ไอ ที่ช่วยให้จัดการง่ายขึ้น หรือ Service Mesh ที่มาช่วยจัดการการสื่อสารระหว่าง microservices เยอะๆ ที่มันซับซ้อน
ครับ
พวกนี้ก็ช่วยให้ระบบโดยรวมมันทำงานได้ดีขึ้นค่ะ
ฟังดูแล้วข้อดีเยอะเลยนะครับ ทั้งเรื่องประสิทธิภาพที่สูงขึ้น แอปอัปเดตได้เร็วขึ้น ลดต้นทุนฮาร์ดแวร์
ใช่ค่ะ
แถมแอปยังพร้อมใช้งานตลอด ทนทานต่อปัญหาได้ดีขึ้นด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ ประโยชน์พวกนี้แหละค่ะที่ทำให้ Cloud Native นี่เอ่อได้รับความนิยมเร็วมากๆ
ครับผม
ผลสำรวจ ซี เอ็น ซี เอฟ ปีล่าสุดก็ยืนยันเลยค่ะว่า องค์กรถึง แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์มีการนำ Cloud Native ไปใช้แล้ว
โอ้โห เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ แล้วที่น่าสนใจคือเอเชียแปซิฟิกบ้านเราเนี่ย ก็ตามทันภูมิภาคอื่นแล้วนะคะ เรื่องนี้
สุดยอดเลยครับ แล้วถ้าดูเฉพาะตัวเทคโนโลยีหลักอย่างคอนเทนเนอร์กับ Kubernetes ล่ะครับ ผลสำรวจว่าไงบ้าง
ยิ่งชัดเลยค่ะ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ใช้คอนเทนเนอร์ใน Production แล้วนะคะ เพิ่มจากปีก่อนตั้ง สิบสี่เปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
โอ้เยอะมาก
ส่วน Kubernetes เนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ใช้ใน Production เพิ่มขึ้นกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ แล้วถ้ารวมพวกที่กำลังลองลองหรือประเมินผลอยู่ด้วยนะ
ครับ
ตัวเลขปาไป เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ
โห เรียกว่าแทบทุกองค์กรที่ใช้คลาวด์ก็ต้องแตะ Kubernetes แล้วตอนนี้
ประมาณนั้นเลยค่ะ แต่ว่ามีประเด็นหนึ่งจากผลสำรวจที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ เกี่ยวกับความท้าทาย
ยังไงครับ
คือมันเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญเลยค่ะ จากผลสำรวจปีนี้นะคะ ความท้าทายอันดับหนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเทคนิคจ๋าๆ อย่าง security หรือว่าความซับซ้อนของเทคโนโลยีอีกต่อไปแล้ว
อ้าวแล้วเป็นเรื่องอะไรครับ
กลายเป็นเรื่องการเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมในทีมพัฒนาค่ะ ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งเลย สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์
เรื่อง culture
ใช่ค่ะ ตามมาด้วยเรื่อง ซี ไอ ซี ดี แล้วก็การขาดการฝึกอบรม
โห น่าสนใจมาก แสดงว่าเทคโนโลยีมันเริ่มนิ่งแหละ แต่ปัญหาไปอยู่ที่คนกับกระบวนการแทน
ใช่เลยค่ะ นี่เป็นสัญญาณชัดเลยว่า เทคโนโลยีมันอาจจะพร้อมระดับหนึ่งแล้ว แต่ปัจจัยเรื่องคนกับวิธีการทำงานเนี่ย กลายเป็นโจทย์ใหญ่ที่องค์กรต้องแก้
เข้าใจเลยครับ แล้วเรื่องความเร็วในการพัฒนาล่ะครับ ผลสำรวจบอกว่าเร็วขึ้นด้วยไหม
ชัดเจนค่ะ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ขององค์กรเนี่ยปล่อยโค้ดใหม่ๆ ได้หลายครั้งต่อวันเลยนะคะ เพิ่มจาก ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ปีก่อน
ทุกวันหลายครั้งด้วย
ใช่ค่ะ แล้วก็ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์มีการเช็คอินโค้ดเข้าระบบหลายครั้งต่อวัน อันนี้ก็เพิ่มจาก ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วกระบวนการ release อัตโนมัติเนี่ย สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์บอกว่า แปดสิบถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ของกระบวนการเป็นอัตโนมัติแล้วค่ะ เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์จากปีก่อน
ตัวเลขนี่กระโดดขึ้นเยอะมากเลยนะครับ แสดงว่านอกจากเทคโนโลยีแล้ว วัฒนธรรมแนวปฏิบัตินี้ก็สำคัญมาก ๆ เลย
แน่นอนค่ะ อย่าง DevOps ที่เราคุยกันบ่อยๆ ที่เน้นให้ทีม Dev กับทีม Ops ทำงานด้วยกัน
ครับ
หรือ ซี ไอ ซี ดี ที่เป็นเอ่อผสานโค้ดส่งมอบซอฟต์แวร์แบบอัตโนมัติต่อเนื่อง อันเนี้ยก็ฮิตมาก ผลสำรวจบอก หกสิบเปอร์เซ็นต์ใช้กับแอปส่วนใหญ่หรือทั้งหมดแล้ว
อืม ครับ
แล้วก็มี serverless computing ที่แบบว่าไม่ต้องกังวลเรื่องเซิร์ฟเวอร์เลย ผู้ให้บริการคลาวด์จัดการให้หมด แต่ตัวเนี้ยตลาดยังมองมองกันอยู่หลายมุมนิดนึงค่ะ
ครับ
แล้วที่มาแรงอีกตัวคือ GitOps ค่ะ ที่ใช้ Git เป็นศูนย์กลางจัดการทุกอย่างเลย ทั้ง Infrastructure ทั้ง Deploy App อันนี้ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ขององค์กรนำหลักการนี้ไปใช้แล้วนะคะ
โห เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์แสดงว่า GitOps นี่มาแรงจริง ๆ ครับ สรุปแล้ว Cloud Native นี่มันโยงใยไปหลายเรื่องมาก ๆ เลยนะครับ ทั้งเทคโนโลยี แนวปฏิบัติ วัฒนธรรม
ใช่ค่ะ สรุปได้เลยว่า Cloud Native มันไม่ใช่แค่เรื่องเครื่องมือหรือเทคโนโลยีชุดหนึ่งเท่านั้นนะคะ แต่มันคือการเปลี่ยนวิธีคิด วิธีสร้าง deploy แล้วก็บริหารจัดการซอฟต์แวร์กันเลยทีเดียว
อืม
แล้วมันก็หยั่งรากลึกลงไปถึงวัฒนธรรมองค์กรด้วย อย่างที่เราเห็นจากผลสำรวจนั่นแหละค่ะ ว่าความท้าทายเรื่องวัฒนธรรมกลายเป็นเรื่องใหญ่สุดไปแล้ว
น่าสนใจจริง ๆ ครับ งั้นผมขอทิ้งท้ายเป็นคำถามชวนคิดไว้นะครับ ในเมื่อความท้าทายหลักมันกำลังเปลี่ยนจากเรื่องเทคนิคมาก ๆ ไปสู่เรื่องคนกับกระบวนการมากขึ้นเนี่ย
ค่ะ
อะไรคือสิ่งที่องค์กรควรจะโฟกัสเป็นพิเศษ เพื่อให้การนำ Cloud Native มาใช้มันสำเร็จจริง ๆ แล้วก็การที่เทคโนโลยีบางตัวอย่าง Service Mesh หรือ Serverless มันยังดูแบบว่ายังหาทิศทางกันอยู่ หรือยังมีความเห็นหลากหลายเนี่ย มันกำลังบอกใบ้อะไรเราเกี่ยวกับวิวัฒนาการของ Cloud Native ในอนาคตหรือเปล่า
อืม น่าคิดค่ะ
ครับ ฝากไปลองคิดกันต่อดูนะครับ